สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยครับกับช่องแม่พรพังนวลจันทร์ครับ วันนี้เราพามาชมภาพเก่าๆนะครับสมัย คุณยายนวลจันทร์ยังสาวๆนะครับนี่ครับภาพแรกครับ ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับผมเป็นภาพแรกครับ นี่ครับผม สมัยคุณยายนวลจันทร์ยังสาวๆอยู่เลยนะครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็ เป็นคุณพ่อนะครับคนเสื้อขาวนี่ครับ นี่ก็คือคุณยายนวลจันทร์นะครับ สมัยยังสาวๆครับ นี่ครับผม เราก็พามาชมภาพต่อไปกันเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นคุณแม่นะครับผมก็จะเป็นผมนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นคุณแม่นวลจันทร์ครับนี่หรือว่าคุณยายนวลจันทร์ครับ สมัยแต่ก่อนก็ยังสาวๆอยู่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของผมเองนะครับผมสมัยผมวัยเด็กนะครับนี่ สมัยวัยเด็กนะครับ เราก็มารื้อฟื้นความทรงจำกันใหม่อีกครั้งนะครับนี่ เป็นภาพเป็นความทรงจำวัยเด็กนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพของแม่นะครับสมัยแต่งงาน ครับ เป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ ไม่คิดว่าจะมีเหมือนกันนะผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับ สมัยคุณแม่ยังสาวยังสวยอยู่เลยครับสมัยยัง วัยรุ่นวัยรุ่นอยู่ครับนี่ เป็นภาพของคุณแม่นะครับนี่ นี่นะครับเป็นภาพของครอบครัวเล็กครอบครัวหนึ่งครับนี่ ครอบครัวของเราครับนี่ สามคนพ่อแม่ลูกสมัยแต่ก่อนก็บ้านก็ยังไม่ใหญ่โตครับยังเป็นร้านค้าเล็กๆนะครับ มีทีวงทีวีก็เล็กๆนะครับ สมัยคุณพ่อนะครับ ยังหนุ่มยังแน่นนะครับนี่ นี่ก็เป็นภาพที่ผมไปเลี้ยงช้างกับพ่อกับแม่นะครับสมัยผมยังเด็กมากนะครับนี่ ประมาณน่าจะอยู่อนุบาลถึงจะได้ครับนี่ แต่ก่อนทุ่งก็ยังเป็นป่านะครับยังไม่เป็นคันดินอะไรนะครับยังเป็นป่าอยู่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นภาพที่โอ้โหยังเด็กมากเลยนะครับนี่ภาพนี้นะครับนี่ เรียกว่าทารกก็พูดได้นะครับนี่ นะครับผม มันก็มีหลายภาพนะครับ นี่ครับ มีใครอยู่ในรูปบ้างก็ คนถ้าใครได้ดูคลิปนี้ รู้จักรูปเองก็พอจำได้นะครับนี่ คนแรกก็จะเป็นพี่เอนะครับ คนกลางก็จะเป็นผม คนข้างๆเสื้อเหลืองก็จะเป็นพี่ติ๊กนะครับ ส่วนคนที่จับแขนนี่ก็จะเป็น อาจุนนะครับหรือว่าน้าจุนของเรานะครับนี่สมัยที่แกยังสาวๆนี่ครับ นี่ก็จะเป็นบ้านของตาของผมนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับนี่ เป็นภาพเด็กๆนะครับ สำหรับภาพนี้ก็ตอนที่อยู่อยุธยาครับนี่ ประมาณสิบสิบกว่าปีที่แล้วสิบเกือบยี่สิบปีนะครับนี่ นี่ครับ คุณแม่นวลจันทร์ของเรานะครับนี่ จากอดีตจนถึงปัจจุบันคุณแม่นวลจันทร์ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยครับ สภาพไหนก็คือสภาพนั้นนะครับ ไม่ดูเหมือนแก่แล้วก็ไม่ดูเหมือน เด็กนะครับก็สภาพก็คงเดิมนะครับนี่ ถ้าท่านใดได้ชมคลิปที่ผมถ่าย คุณแม่นวลจันทร์ลงบ่อยๆก็คงจะพอคุ้นเคยกับคุณแม่นวลจันทร์บ้างนะครับ อันนี้ภาพสมัยปีสี่หกนะครับนี่ และสำหรับภาพนี้เป็นภาพของผมเองนะครับ สมัยตอนอยู่อยุธยาตอนประมาณปีห้าเจ็ดครับนี่ ปีห้าเจ็ดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ครับผมประมาณช่วงที่ รอเก้าท่านสวรรคตนะครับนี่ ก็ยังมีผ้าผูก เป็นผ้าสีดำนะครับนี่ นี่ก็ถ่ายคู่กับดารานะครับแต่จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นดาราชื่อว่าอะไรนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นภาพของพ่อนะครับนี่ นี่เป็นภาพของคุณพ่อ อันนี้เป็นภาพของผมนะครับนี่ ถ้าเอาสองภาพนี้มาเปรียบเทียบกันก็ มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากมายครับนี่ ก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากมายครับนี่ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับนี่โอ้ไม่แตกต่างอะไรกันเลย มากมายครับ ภาพเมื่อปีสี่หกกับภาพเมื่อปี ห้าเก้าครับนี่ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับนี่ อ่ายังไงคลิปนี้แล้วก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทำคลิปใหม่ด้วยครับผมสวัสดีครับ